สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเชชาสตอรี่นะคะ วันนี้ชาชาขอกินหมึกช็อตที่ตลาดโต้รุ่งหัวหินค่ะ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของชาชานะคะ ชาชาเคยกินมาก่อนหน้านี้แล้วจ้า น้องบอกว่ารสชาติปกตินะคะ น้องชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ที่น้องกินได้เพราะมันมีน้ำจิ้ม แต่รสชาติแอบเผ็ดนิดนึงค่ะ แล้วก็อาจจะมีการเคี้ยวแบบหยาบหยาบนิดนึงจ้า
เอากินกินกันดีแต่จะเป็นนะดกก้นนะดกก้นนะดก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 
ขออภัยสำหรับผู้ปกครองที่ไม่สนับสนุนให้เด็กกิน
ดกก้นนะ ดกก้นนะ ดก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 
ของดิบของสดนะคะแต่ของเรา
ดกก้น ดกก้น
อยู่ในการควบคุมดูแลจ้ะ
ดกดก
ที่ตลาดโต้รุ่งนะคะ เราก็มากินขนมซะส่วนมากค่ะ ขนมร้านนี้จะคนเข้าคิวเยอะนะคะ เป็นอาหารเป็นขนมจีน ส่วนเชเช่ก็สนใจแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ ดูนะคะทางหน้าตาตื่นเต้นมาก ตลาดโต้รุ่งวันนี้คนเยอะนะคะ ปกติเรามาจะคนน้อย ก่อนที่เราจะออกไปตลาดโต้รุ่งเด็กๆก็ขอเล่นน้ำให้เต็มที่ค่ะ เพราะเราอยู่ที่หัวหินกันสี่คืนแล้ว และกำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพจ้า เด็กๆก็เลยเต็มที่กับการเล่นน้ำในสระ ว่ายน้ำในสระเสร็จก็ไปเล่นน้ำทะเล นี่คือบรรยากาศตอนกลางคืนที่โรงแรมนะคะ ทะเลคลื่นแรงมากค่ะวันนี้เพราะว่าตอนเช้ามีฝนตกค่ะ ฝนตกตั้งแต่ตีห้าเลย นึกว่าจะไม่ได้เล่นน้ำซะแล้ว ไอ้อ้วนของเราก็เต็มที่ค่ะ บอกกับเด็กๆว่าเราจะกลับบ้านกันแล้ว ก่อนกลับก็ให้เด็กๆได้เล่นน้ำเต็มที่ค่ะ ปลดปล่อย โดยเฉพาะชาชานะคะ อันนี้เชเช่เล่นน้ำทะเลกับป๊าป๊าค่ะ คลื่นจะแรงมาก ทริปหัวหินของเรานะคะ เราใช้เวลาอยู่กันสี่คืนค่ะ สามปีนะคะที่เราไม่ได้มากันเพราะว่าติดโควิด และโอกาสของเราก็มาถึงเพราะว่ายาย่ากลับ มาก็เลยได้มีโอกาสค่ะ ความสุขของเช่นะคะ ก็คือการว่ายน้ำค่ะ ชาชาก็เหมือนกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ